สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ otop ไทยแลนด์ กับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการ otop ไทยแลนด์ ครับเป็นรายการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนส่งเสริมสินค้า otop ครับเพื่อเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเรามาชมร้านต้นแบบนะครับที่จำหน่ายสินค้า otop สินค้าทางการเกษตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับชุมชนครับกับร้าน otop ชุมชนยิ้มครับน่าสนใจมากครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
กับผมในฐานะรัฐมนตรีกำกับดูแลนโยบายการบริหารงานขององค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ขอแสดงความชื่นชม ในความพยายามผลักดันโครงการตลาดเครือข่าย ร้าน otop ชุมชนยิ้ม โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ของกระทรวงอุตสาหกรรม และองค์การตลาดในสังกัดกระทรวงมหาดไทย จนเกิดความสำเร็จในการเปิดร้านต้นแบบในครั้งนี้ ตามที่องค์การตลาดได้กำหนดทิศทางและบทบาทใหม่เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์การตลาดเป็นองค์กรแห่งปัญญา ด้านการค้าในชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าท้องถิ่น ซึ่งนับว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลในการสร้างโอกาสที่ดีขึ้น ให้กับประชาชนในแต่ละชุมชน ในโอกาสนี้กระผมขอขอบคุณการสนับสนุนงบประมาณจากสสว เป็นจำนวนเงิน สิบห้า ล้านบาทในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เพื่อใช้ในการจัดการโครงการนำร่อง ร้าน otop ชุมชนยิ้มในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีนี้และปีถัดๆไป คงจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเช่นนี้ตลอดไป เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของการจัดตั้งร้านค้าเครือข่ายจำนวน ห้าร้อย สาขาภายใน ห้า ปี เพื่อประโยชน์ของคนทั้งประเทศ บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดโครงการตลาดเครือข่าย otop ชุมชนยิ้ม และขออวยพรให้ทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ และมุ่งมั่นปรารถนาตามที่ปรารถนาตลอดไป ขอบคุณครับ
รายการ otop ไทยแลนด์สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับผมได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับว่ากันว่าเป็นรัฐมนตรีขวัญใจคนรากหญ้าครับดรประชาประสบดีครับสวัสดีท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีท่านผอองค์การตลาดท่านผอสสวด้วยนะครับท่านผู้บริหารด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านครับโอ้โหนะครับมาวันนี้ครับมาที่โครงการการตลาดเครือข่ายนะร้าน otop ชุมชนยิ้ม
เชิญยิ้มครับ
ท่านรัฐมนตรีครับเป็นการเปิดงานนะครับทราบว่าภารกิจของท่านรัฐมนตรีในฐานะมทสามก็มากมายเหลือเกินภารกิจที่รับผิดชอบอยู่กับหน่วยงานมีหน่วยงานใดบ้างครับที่รับผิดชอบอยู่ครับ
ก็กำกับดูแลกรมที่ดิน
อ๋อครับ
และกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
องค์การตลาด
ครับ
การไฟฟ้านครหลวง
ครับผม
สอบตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้โหภารกิจเยอะนะคุณผู้ชมครับขยันมากแล้วรัฐมนตรีเรานะครับภารกิจท่านเยอะจริงๆโดยเฉพาะองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยทราบว่าท่านก็เพิ่งมอบนโยบาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทิศทางบทบาทขององค์การตลาดในยุคของท่านรัฐมนตรีองค์การตลาดในยุคใหม่จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือองค์การตลาดเนี่ยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย
ครับ
ท่านมีนโยบายที่จะส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
และส่งเสริมสินค้า otop และยิ่งเป็นร้านสินค้า otop ชุมชนยิ้มอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เป็นการขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์จากชุมชน
อ๋อ
นะส่งเสริมให้คนเนี่ยมีรายได้
ครับ
แล้วก็ลดรายจ่าย
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน สินค้า otop ชุมชนยิ้มอย่างนี้นะฮะ
ครับ อยู่ที่ตำบลเกาะเกิดเนี่ยนะ
ผลิตภัณฑ์ที่มาลงทั้งหลายเนี่ย
ครับ
วันนี้ผู้ผลิต ก็วิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ
otop กลุ่มแม่บ้านอาชีพทั้งหลายเนี่ยที่ผลิต
ครับ
สินค้า ขึ้นมา
ครับ
ก็มีที่วางที่จำหน่าย มันไขว้ไปได้ทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะใต้มากลางกลางไปใต้เหนือมาอีสานมันหมุนเวียนลงกันได้หมด
ครับ
มันก็จะเกิดการขับเคลื่อน ของเม็ดเงิน
ครับ
การขับเคลื่อนของรายได้
อืม
และเป็นที่มาของอาชีพ
ครับ
ก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยมีอาชีพ
ใช่ครับ
คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
ครับ
นะเป็นหน่วยงานรองรับ ที่รัฐบาลเองเนี่ยเน้นมาก
ครับ
ก็คือส่งเสริมอาชีพลักษณะอย่างนี้
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นองค์การตลาดก็เป็น โครงการที่ได้รับการสนับสนุน
ครับ
เม็ดเงินจากสสว
ครับ
ในครั้งนี้ได้มาสิบห้าล้านนะฮะ
ครับ
ในโครงการแรกในหนึ่งปีนี้ก็คงจะดำเนินการได้สิบจำนวนสิบแห่ง
ครับผมนำร่องก่อนสิบสาขานะฮะ
สิบแห่ง
ครับ
และในปีต่อไปทีนี้ไอ้โครงการอย่างเนี้ยมันได้ประโยชน์
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ราย
ครับ
เพราะสินค้าที่จะมีราคาถูกกว่าทั่วไป
ครับ แล้วหลากหลายด้วยนะดูสิครับ
หลากหลายแล้วคุณภาพส่วนใหญ่ตามที่เราได้แลเห็นเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสินค้าที่ก็มีเกรด เอ อยู่แล้วคุณภาพดีอยู่แล้วมาตรฐาน
ครับ
อกด้วยนะ
ใช่ครับก็ถ้าพูดถึงโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ
ครับ
otop ผมจำได้นะฮะ สมัยท่านนายกทักษิณโครงการนี้ช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจในชุมชน
ครับ
ทำให้พี่น้องกลุ่ม otop กลุ่มผู้ประกอบการในชุมชน มีอาชีพมีรายได้กันใช่ไหมครับ
นะครับเขาก็มารวมกลุ่ม
ครับ
จับกลุ่มกันขึ้นแล้วก็มาจัดตั้ง ร้านค้า otop ชุมชนยิ้ม
ครับ
จะเป็น otop ผลิตภัณฑ์แม้กระทั่ง สินค้าที่เกี่ยวกับเกษตร
ครับ
ใช่ไหมเกี่ยวกับพวกผักอาหารของใช้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศตรงนั้น
ครับ
ชุมชนตรงนั้นจะเป็นยังไง
ฮะ
หรือจะรับสินค้า otop หรือผลิตภัณฑ์จากจังหวัดอื่นใกล้เคียง
ครับ
เข้ามาวาง
นำมาจัดจำหน่ายด้วย
บนเชลฟ์สินค้าด้วย
นะครับ เป็นการช่วยเหลือเครือข่ายด้วยกัน
ครับ
สินค้าในร้าน otop ชุมชนยิ้มคุณผู้ชมครับ หลากหลายมากนะครับ สินค้า otop กลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ครับ
ผักปลอดสารพิษท่านรัฐมนตรีฮะท่านรัฐมนตรีสนับสนุนซื้อด้วยนะฮะเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ มีมีเยอะฮะ
ครับ
มีผักบุ้งผักแมวยอดมะระยอดนางฟ้าฮะเยอะแยะฮะ
ฮะ ครับ ครับผม
ไม่ต้องห่วงแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ท่านที่สนใจ
ครับ
ก็ขอให้จัดตั้งกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
ครับ
เป็นโครงการนำร่องของรัฐบาล โดยหน่วยงานองค์การตลาด
ครับ
ที่จริงแล้วยังมีหน่วยงานอื่นอีกแต่วันนี้องค์การตลาดนำร่องเปิดศักราชร้านแรกเลย
ครับ
นะก็ขับเคลื่อน
ครับ
แนวทางอย่างนี้เพื่อประโยชน์
ครับ
แล้วก็เป็นที่มั่นใจเป็นความมั่นใจให้กับ กลุ่ม แม่บ้าน
ครับ
กลุ่มผู้ผลิต สะพานสินค้า otop กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ
ว่าจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีร้านค้า otop นี้เกิดขึ้น
ครับ
ได้ทั้งความร่วมมือความสามัคคีชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ครับ ครับ
สร้างอาชีพยกฐานะคุณภาพชีวิต
ครับ
ได้ขับเคลื่อนได้ระบายสินค้าใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่รัฐบาล
ครับ
มุ่งเน้น
ครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับ
นะครับ
วันนี้ร้านต้นแบบ otop ชุมชนยิ้มเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ที่ตำบลเกาะเกิดนะฮะที่บางปะอินอยุธยา
จังหวัดอยุธยาครับ
นะครับ ท่านรัฐมนตรีครับ
ตำบลเกาะเกิด ถ้าทำเลดีนะฮะตอนนี้เป็น
โอ้ถนนคนผ่านไปผ่านมานะครับ
แยกหัวเมือง
ก็บริการเรียกว่าพี่น้องผู้บริโภคเกษตรกรนะฮะอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีสาขาอื่นๆ ถ้าเราเห็นร้าน otop ชุมชนยิ้มก็อย่าลืมช่วยกันส่งเสริมช่วยกันอุดหนุนนะฮะในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะกระเช้า otop จากร้าน otop ชุมชนยิ้มก็ทราบว่าหน่วยงานภาครัฐก็ช่วยกันซื้อเยอะมากเลยท่านรัฐมนตรีครับ
ที่นี่ก็จัดได้ฮะร้านนี้
ครับ
จัดได้เพราะมีสินค้าหลากหลาย
ฮะ
ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะมีทั้งของฝากของอะไรที่จะแพ็คใส่กระเช้า
ครับ
ได้เลยฮะแล้วถูกไม่ต้องไปซื้อห้าพันบาท
ครับ
ซื้อสักพันกว่าบาทพันหนึ่งก็ซื้อได้ห้าร้อยก็ซื้อได้
ครับ ใช่ฮะ ครับ ส่งเสริมชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็รูปแบบของร้านก็ต้องบอกว่าทันสมัยแบบ modern trade เลยนะฮะเนี่ย
ครับ
สะดวกสบายนะครับ ก็ผู้มาใช้บริการลูกค้า
มีห้องน้ำหญิงชายชายนะฮะ
ครับ มีร้านกาแฟด้วยท่านรัฐมนตรี
ไม่มี ครับมีร้านกาแฟด้วย
นะฮะ แล้วก็สินค้าหลากหลายมากคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับนี่ฮะในการส่งเสริมของภาครัฐครับ กับร้าน otop ชุมชนยิ้มครับ แล้วก็เตรียมพบกับ otop ชุมชนยิ้มนะฮะ อีก เก้า สาขานำร่องใช่ไหมครับเร็วๆนี้แหละฮะ
เก้าสาขาครับ ฮะแล้วอนาคตไม่ใช่อนาคตปีต่อๆไป
ครับ ฮะ
ก็คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสสวเพิ่มอีกนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ
เยอะแยะฮะไม่ต้องห่วง
เรื่องงบประมาณนะฮะเพื่อเปิดร้านต่อๆไปก็เป้าหมายคือ
ครับงบประมาณ ครับ
ห้าร้อย สาขา
ห้าร้อยสาขาภายในห้าปีประมาณห้าปี
อนาคตเป้าหมาย ครับผมร้านชุมชนยิ้มเนี่ยก็จะช่วยขายสินค้า
ครับ
otop ให้กับพี่น้องใช่ไหมครับ
ครับก็จะไปผุดขึ้น ทั่วประเทศ
ครับ
ไปนำร่องปักธงทั่วประเทศ
ครับผม
นะฮะก็จะขับเคลื่อนเมื่อเกิดได้ห้าร้อยสาขาเนี่ยสินค้าก็จะเกิดการผลิต แบรนด์เนม otop ก็จะขับเคลื่อน
ครับ
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
น่าสนใจมากครับ สุดท้ายท่านรัฐมนตรีฝากถึงผู้ประกอบการสินค้า otop นะฮะที่มีสินค้าดี แล้วก็อยู่ในชุมชนต่างๆนะฮะได้ก็ชวนเข้าร่วมโครงการ รวมถึงชวนผู้บริโภคทั่วประเทศได้มาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยที่ร้านชุมชนแห่งนี้ฮะ otop ชุมชนยิ้มครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ก็ เชิญพี่น้องประชาชนที่ได้ชมรายการนี้อยู่
ครับ
นะฮะถ้าท่านผ่านไปหรืออยู่ใกล้บ้าน หรือยังไม่ได้เกิดก็ขอให้อดใจรอนะฮะสินค้า otop ชุมชนยิ้มนั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาถูก และผ่านมาตรฐานการคัดกรองนะฮะในเรื่องของคุณภาพราคา แล้วก็ที่สำคัญคือความซื่อตรงต่อคุณภาพที่จะมีต่อผู้บริโภคนะฮะแล้วก็ขอเชิญชวนท่าน ร่วมโครงการ ร้านค้า otop ชุมชนยิ้มถ้าท่านสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้าร่วมโครงการติดต่อข้อมูลได้ที่กรมการตลาด
ครับ ครับที่องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
หรือสำนักงาน สสวก็ได้นะฮะหรือติดต่อมาที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ครับที่สสวก็ได้ ครับ
ก็จะไป ดู ความเป็นไปได้ นะ
ครับ
ทั้งหลายเหล่านั้นนะฮะก็เป็นโครงการที่อยากจะเชิญชวน
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนปีใหม่เทศกาล วันพ่อวันแม่เข้าพรรษาออกพรรษาสินค้าเหล่านี้สามารถ
ครับ
อุดหนุน ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ นะเป็นของฝากหรือเอาไปใช้ในครัวเรือน
ครับ
ใช้ในชีวิตประจำวัน ประหยัดเงิน
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้อุดหนุนสินค้าคนไทย
ครับ
และผู้ที่เป็นผู้ที่ผลิตหรือจับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือร่วมกันผลิตสินค้า otop ก็ขอให้ท่านมั่นใจว่า ในจากนี้ไปเนี่ย ก็จะมีการรองรับสินค้าที่ท่านผลิตขยายฐานการตลาด
ครับ
มีที่รองรับสินค้าให้กับท่าน ท่านมั่นใจได้รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะท่านให้ความสำคัญแล้วก็เป็นห่วง
ครับ ครับ
แล้วก็สนับสนุนโครงการนี้เต็มที่
ครับ
และผมเองในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กับดูแลเรื่องนี้ ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่า นึกไม่ถึงว่าวันนี้ร้านค้า ชุมชน otop ชุมชนยิ้มอย่างนี้เนี่ย จะมีความพร้อมนะฮะเมื่อได้เดินเข้ามาแล้วก็มั่นใจ
ครับ ครับ
ก็คอยติดตาม ภาคสองต่อไป
ครับ <laughs> ติดตามกันต่อคุณผู้ชมครับเนี่ย otop ชุมชนยิ้มครับร้านเพื่อพี่น้องคน otop ครับเพื่อชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีขวัญใจคนรากหญ้าครับดรประชาประสบดีที่ร่วมรายการขอบพระคุณท่านครับขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับขอบพระคุณครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ